สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch พอดีวันนี้นุชเดินผ่านอยู่ที่หนึ่งนะคะ เห็นมีดอกไม้ น่าสนใจ แต่ว่ายังเป็นดอกตูมๆอยู่นะคะ ซึ่งนุชก็ไม่แน่ใจว่า ถ้ารอให้ ดอกไม้ตรงนี้บานแล้ว ก็ไม่รู้ว่า จะออกมาเป็นดอกอะไร แล้วก็ สีอะไรนะคะเพื่อนๆ ดังนั้นนุชก็เลย จะมา ถ่ายคลิปเก็บไว้ล่วงหน้าก่อน แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ ถ้าดอกไม้ เริ่มบานออกมาแล้ว นุชก็ จะ มาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่ง ก็คือจะเอา ไว้ในคลิปเดียวกันเลยนี่นะคะ เพื่อนๆจะได้ดูต่อเนื่องกันเลย โอเคนะคะ เดี๋ยว รอให้ บานก่อน จะได้ดูดอกไม้สวยๆกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่นุชรออยู่เกือบ2อาทิตย์นะคะ ตอนนี้ดอกไม้ก็ เริ่มที่ จะบานออกมาหน่อยๆแล้ว นุชก็เลย มาเก็บภาพให้เพื่อนๆดูก่อน แล้วเดี๋ยว รอตอนที่ บานเต็มที่แล้ว นุชจะพามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่ามี บางดอกที่ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ ออกมาแล้วนะคะนี่ เห็นไหม สีสวยๆ แอบมี ดอก ทิวลิปอยู่ ตรงนี้ดอกหนึ่งด้วยนะคะ ฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะ บานเยอะ กว่า ฝั่งเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่นุชคิดว่าถ้า รอให้ บานพร้อมๆกันเยอะกว่านี้ คงจะสวยน่าดู เดี๋ยว เรามาตามดูกันต่อนะคะ ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ นุชก็ได้รออีก1อาทิตย์ แล้วก็กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ก็ปรากฏว่าดอกไม้ได้บานหมดแล้วนะคะ น่าจะเกือบทุกดอกแล้วเลย แล้วก็ทีนี้ที่เห็นว่าดอกล้มๆแบบนี้ก็เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ฝนค่อนข้างที่จะตกหนักมากๆเลยนะคะ ดอกไม้ก็เลยไม่ได้ตั้งตรงเหมือนกับที่เราได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทีนี้นุชก็คงจะต้องจบคลิปอันนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เอาไว้เดี๋ยว ถ้ามีดอกไม้อะไรออกมาใหม่ๆ นุชจะพามาดูอีกนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เฮโด